นี่
เอาวุ้นเส้น
อันนี้เป็นมื้อเที่ยงของเราใช่ไหมครับ อ่า แต่ตอนนี้ประมาณบ่ายสามแล้วเพิ่งจะจะได้กินข้าวเที่ยงใช่ไหม
ทำงานเขา
ก็วันนี้หาลูกค้าแข่งกันเหนื่อยแล้วนะครับ แล้วก็มีนี่มากินอาหารญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นซูชินะ แล้วก็มีเทมปุระนะคะแต่อาหารญี่ปุ่นที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นก็คือ คือเราไม่ได้กินเทมปุระตามตลาดนัดเนาะที่ใส่เป็นแพ็คนะครับ เพราะที่นี่จะใช้คาเวียร์แท้ นี่เห็นไหมไข่ปลาคาเวียร์ แล้วก็มาดูว่า
เก็บเก็บให้หน่อย
ป๊าป๊ากินอะไรนะครับ อันนี้อะไรป๊าป๊า
อืมนี่แหละครับ อันนี้
ขอน้ำมะนาว
อ่า ข้าวปั้นแล้วก็โปะยานัท
โปะยะ
ยานัทยานัท
ไม่ใช่ใบสาบเสือเหรอ
ไม่ใช่ยานัทภาษากลางอ่ะยานัท
ครับ
ถ้าเป็นภาษาใต้ก็จะเรียกว่าสับปะรด
มีเทคนิคการกินยังไงครับ
ตัวนี้นะครับหงายนะครับหงาย
กล้วย
ด้วยนะครับ
หักมุม สี่สิบห้า
แล้วก็
องศานะครับ
ช้อนเนี่ยจับขึ้นมาด้วยมือขวานะครับ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ
ครับ
แค่นี้แล้วก็จานเนี้ยจับมาทั้งสองอันแล้วก็วางที่ว่างๆจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับ อันที่จริงเราต้องทำอย่างนี้ นี่อืมอืมอร่อย
ใช่ใช่ไหม
มากับใครอะคะ
มากับแฟน
มากับแฟน
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ตักนี่ แล้ว โอเค ให้เขากินไปก่อนนะครับ